เจ้าข้าเอ้ยเขามีข่าวใหญ่พิเศษมาบอกหวงเฟยหงกับพวกแปดพญายมจะสู้กันนะ
โอ้โหข่าวใหญ่จริงๆอะสิครั้งนี้หวงเฟยหงจะสู้แบบแปดต่อหนึ่งเลยทีเดียวนะ
ลุงไฉแล้วที่บ่อนจีเสียงรับแทนยังไงบ้างอะฮะ
ข้างแปดพญายมนะจ่ายหนึ่งต่อหนึ่ง
หวงเฟยหงอะ
หนึ่งจ่ายสาม
หนึ่งจ่ายสามใช่เหรอ
ได้ข่าวว่าแปดพญายมนี่ร้ายนะ
ตอนนี้ข้างหวงเฟยหงไปจ่ายห้าแล้วนะ
ตอนนี้ข้างหวงเฟยหงหนึ่งจ่ายเจ็ดแล้ว
แทงหวงเฟยหง
ข้าแทงหวงเฟยหงข้าเล่นหวงเฟยหงนะ
ข้าก็แทงหวงเฟยหง
แทงหวงเฟยหง
หวง
ข้าหวงเฟยหง
เล่นด้วย
ข้าเล่นหวงเฟยหวง
หวงเฟยหง
แต่หวงเฟยหง
หวงเฟยหงหวงเฟยหง หวงด้วย
ข้าแทงด้วยข้าแทงด้วยข้าข้าข้า
แทงนะ
ไม่ต้องเบียด
มาแล้ว
เอาเนี่ยข้าแทงด้วย
นี่นะนี่นะนี่นะหลีกสิยา
โอ้ยเสียงของคุณอิงกู
นี่เบียดข้าทำไมคิดไปอ่างข้าอย่างนั้นเหรอ
นี่เป็นคนกันเองของข้านะจะบอกให้
แล้วทำไมล่ะ
ไม่ทำไมหรอกนี่เจ้ารู้ไหมหมอดูบอกว่าตอนข้าอายุยี่สิบสี่จะรวยไม่รู้เรื่องนะข้าต้องรวยงานนี้แหละเชื่อขนมกินได้เลยนะอ้าว
ข้าก็ดูหมอ
แทงหัวไฟหง
หน้าตาเจ้าเริ่มจะบวมมีเขาว่าจะรวยยังไงเรามาร่วมหุ้นลงทุนกันดีไหมจะได้รวยด้วยกัน
หุ้นกันไม่มีปัญหาเอาเงินมาก็แล้วกันเอาเงินมาไหนไหนเงินรวยด้วยกันไม่มีปัญหาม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 าแทงแทงหวงไฟหง
อยากแทงคนพูดมาก
ปล่อยให้พวกมันแทงกันเข้าไปสิเอาทำไมทำไมทำไมเข้าแถวสิเข้าแถวเบียดหาอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมานะเดี๋ยวมาแป๊บเดียว
ไปไหนอ่ะ
พี่สี
จะกู้เงินใช่หรือเปล่าล่ะเจ้าเนี่ยไม่ต้องเขินแล้วนะอิงกู เจ้าน่ะรู้ระเบียบแล้วนี่นะแต่ข้าจะทวนซ้ำนะสามวันร้อยละสิบเจ็ดวันร้อยละสามสิบยืมพันหนึ่งใช้คืนหมื่นสองนะจ๊ะ
จ้าข้ารู้
อืมเจ้าเป็นขาประจำข้าจะแนะนำให้นะ
จ้าจ้า
มีแต่คนแทงข้างหวงเฟยหงเท่านั้นเลยต่อให้เจ้าแทงถูกนี่ก็จำไม่เท่าไหร่หรอกนะเล่นข้างแปดพญายมดีกว่าแล้วมาแต่ละคนนี่จ่ายยี่สิบเท่าเลยแค่เจ้าแทงถูกตานึงนี่ก็ใช้หนี้ได้หมดแล้ว เฮ้อนะอืมว่าไงจะกู้หรือเปล่า ว่าไงจ๊ะ
กู้จ้า
อืมดีสิจ๊ะไอ้พวกยุ่นพวกนั้นเนี่ยนะพวกมันสู้อาจารย์เราไม่ได้เลยสักคนเดียวรู้ไหมขนาดชักดาบออกมาแล้วนี่จะฟันอาจารย์เนี่ยนะแฟบชักมางี้เสร็จเลยอ่ะ
แล้วยังไงเสร็จยังไงอะฮะ
ก็อาจารย์เราน่ะสิแน่ ใช้นิ่งสยบความเคลื่อนไหวและก็ตลบหลังใช้ร่มแทงจ่อคอหอยไอ้หมอนั่นเลยจุดอย่างเงี้ยโอ้โหเกือบไปเกือบหลุดนะ
อาจารย์คืออาจารย์นะแน่เหมือนเดิมจริงมาก
เนี่ยแต่ต่อให้อาจารย์พลาดพลั้งไปยังไงก็ตามทีก็รับรองไม่เป็นไรเลยอาจารย์ปะ
ทำไมเหรอฮะ
อ่ะ เพราะว่าข้านะมีร่มไปด้วยนี่สิข้ายืนดูอยู่นี่นะถ้าเกิดอาจารย์ยันมันไม่อยู่แล้วก็นะข้าจะออกไปยันกับมันเองเลยนะเออจริงๆนะ
น่าเสียดายชะมัดไม่ได้เห็นอาจารย์เล่นงานไอ้พวกซึบเบอร์เป็นไง
อย่าเสียดายเลยนะนี่เพิ่งแค่เริ่มต้นนะมีตั้งแปดนัดนี่ค่อยๆดูอาจารย์แสดงต่อไปดีกว่านะ
ใช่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 เอาคนมานี่มานี่ข้าถามอะไรสักอย่างได้มาคุณ
หลายอย่างก็ได้
เจ้าว่าฝีมือเจ้ากับอาไข่ใครแน่กว่ากัน
ถามอย่างเงี้ยมันตอบลำบากนะเพราะว่าเรื่องกังฟูเนี่ยข้าจะบอกให้ข้าน่ะไม่เลวแต่ใครก็พอใช้ได้นะ
แล้วเจ้ามีปัญญาเตะอาไข่ทีเดียวกระอักเลือดหรือเปล่า
ไม่มีปัญญาแน่นะ
เจ้าไม่มีปัญญาและอาจารย์ล่ะฮะ
อาจารย์เนี่ยเหรอ คงไม่ได้มั้ง
โธ่จะกินแตงโมก็ไปชวนกันมั่งเลย
ใครให้นอนพักลุกขึ้นมาทำไมล่ะเนี่ย
ให้ข้าเอาแต่นอนกันนอน นอนจนเมื่อยไปหมดแล้ว
น่าให้นอนสบายยันมาบ่นอีกไอ้นี่มาเนี่ยข้ารู้สึกว่าเรื่องนี้ มันจะต้องมีอะไรอยู่เบื้องหลังแน่นอน
ไม่ต้องห่วงแล้วนะ นี่เราอยู่กับอาจารย์มาตั้งนานแล้วอาจารย์เคยแพ้ใครที่ไหนล่ะ
นั่นสิเขาว่าประลองคราวเนี่ยอาจารย์ต้องชนะอีกแน่
ไม่เพียงเจ้าว่าเขาก็ว่าเหมือนกันแล้วนะ
กินข้าว
อ้าวกินข้าวดีกว่าเวลาที่รอคอย
อาจารย์บอกว่าไม่อยากกินให้พวกพี่กินก่อน
อ๋อเหรอ
ให้ข้าเลี้ยงบ้านสองชาม
อาซือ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 เจ้าว่าใครจะชนะนะฮะบอกข้าสิ
อะไร
ฮะ
เออ มันเกี่ยวอะไรกับเจ้าด้วยอ่ะ เกี่ยวสัญญากับอาจารย์แล้วว่าจะไม่เล่นการพนันหรือว่าคิดจะจะจะ
อะไรแล้วเขาห่วงอาจารย์ห่วงตั้งหากล่ะถึงได้ถามน่ะ
โอ้มีแต่ผักผัก
เต้าหู้
เต้าหู้เย่
อิงกู
จ้าจ้า
วันนี้พายุเข้าหรือไงกันเนี่ยฮะ
เปล่านี่
และตลาดเขาไม่ค้าขายกันในวันนี้
เป็นไปได้ยังไงอ่ะ
นี่ แล้วทำไมเจ้าทำกับข้าวให้เรากินแค่สามอย่างเท่านั้นนะแถมมีแต่ผักกับเต้าหู้อ่ะฮะ
พวกเจ้าไม่เข้าใจก็อย่าเพิ่งโวยวายสิพักนี้ข้าเห็นพวกเจ้าขี้ยั่วคงจะร้อนในก็เลยให้กินเจมั่งจะได้แก้ร้อนในไงแถมขัดเกลาจิตใจด้วยนะ
ฟังวิธีพูดอย่างกับน้าสิบสามเลยนะนี่นะ
เฮ้ยหยุดแค่พูดเหมือนเท่านั้นน่ะแต่หน้าน่ะห่างไกลกันนักหลายโยชน์
ชอบปากเสียว่าเขาเรื่อย
อิงโก เข้าใจแล้วนะ นี่คงจะไปดักเงินค่ากับข้าวของพวกเราเอาไปเล่นพนันสิท่า
อ๋องั้นเหรอ
อ๋ออะไรเล่าเวลากินห้ามคุยกินเจสักมื้อก็ดีเหมือนกันน่ะรีบกินเถอะ
เดี๋ยวรีบกินเถอะเข้าข้างเข้าข้างเข้าข้าง
ดูสิพี่ใหญ่
หวานใช่
พรุ่งนี้ก็จะต้มโจ๊กหมูให้กินนะ
ต้องใส่เกลือนิดๆแก้ร้อนในนะ
คนมีสตางค์นะกินโจ๊กหมูนะอิจฉานะ
มีอะไรมันไม่ได้อยู่ที่เงินไปอยู่ที่เสน่ห์ต่างหากแล้ว
คนไม่มีเงินก็ไม่มีโจ๊กหมูกินนะสิทำใจเถอะว่า
ใบกู้ตั้งเยอะแยะ กินเจทุกวันก็ไม่พอหรอก
เสี่ยวหลาน
จ้า
เสี่ยวหลาน
สิทธิ์พี่ใหญ่
เสี่ยวเสี่ยวหลานไม่อยู่หรือไงเนี่ยฮะ
ไม่อยู่จ้ามีอะไรเหรอสิทธิ์พี่ใหญ่
อ๋อเปล่าหรอกอยากจะต้มหมี่ห้าจานสักชามไม่เป็นไรจะไปทำงานเถอะเดี๋ยวข้าต้มเองนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
อ่าไม่ได้ระวังระวังระวังดูสิโอ้ยพูดไม่ทันขาดคำเลยไม่เป็นไรนะแตกแล้วซื้อใหม่เฮ้ยนั่นไปอะไรวะน่ะอ๋อเฮ้ย
คนเราก็อย่างนี้แหละค่ะรู้ว่าของบางอย่างอ่ะมันไม่ได้มีประโยชน์แล้วแต่ทิ้งไม่ลงหรอกค่ะ
แล้วโอ้โหนี่
ใบโก้พวกนี้เป็นของเก่าข้าเก็บไว้เพื่อคอยเตือนสติตัวเองว่าวันหลังอย่าเล่นการพนันอีก
นี่เองกูไม่ต้องอธิบายหรอกนะ
แต่ก็ไม่ต้องพูดหรอกนะข้ารู้ท่านไม่เชื่อข้านี่ก็คงตั้งใจมาจับผิดแต่ไม่ต้องห่วงหรอกถึงข้าอิงกูเร็วแค่ไหนก็ไม่ทำให้ร้านเป่าจือหลินเดือดร้อน
อิงกู อ๋อ โอ้ อุ้ยบอลจีเสียนคงกู้จะเสียนดอกแพงทำไงได้ก็คงต้องช่วยเขาละนะ เฮ้ยผีพนันเข้าสิงซะเลยแม่คนนี้ อาจารย์ครับ
เอาอายง
ข้าเห็นท่านไปทานข้าวเลยลวกหมี่มาให้ทานนะครับ
เอาวางไว้ก่อนนะ
อ๋อครับ อาจารย์ท่านเป็นห่วงการประลองพรุ่งนี้เหรอ
เจ้าฟงเปิ่นปินมู่น่ะเป็นนักยูโดชั้นยอดคนหนึ่งนะอีกทั้งโดยนิสัยแล้วเป็นคนโหดเหี้ยมอำมหิต กระบวนท่าจึงรุนแรง ข้ากำลังคิดจะรับมือด้วยหมัดไทเก๊ก ยืมแรงของมันใช้ท่าสี่ตำลึงยกพันชากในการแก้เกม ส่วนยอดฝีมือคนอื่นๆนั้นก็ไม่ใช่ย่อย แต่ละคนมีจุดเด่นประจำตัวของตัวเอง โดยเฉพาะหลวงจีนจิ้งหัวที่มาจากเกียวโตนั่น ยิ่งสูงส่งมาก ถึงขั้นฟันแทงไม่เข้าแล้วมั้ง แต่ที่ข้าวิตกก็คือข้าสงสัยว่าเบื้องหลังการประลองครั้งนี้มันมีอะไรกันแน่ มันไม่ใช่การประลองธรรมดาหรอกนะ
อาจารย์ท่านจะได้ห่วงไปเลยไม่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นพวกเราศิษย์พี่น้องอยู่กันตั้งหลายคนมันมาคนหนึ่งอัดคนหนึ่งมันมาสองอัดเป็นคู่
กลัวนะไม่กลัวหรอกร้านเป่าจิหลินเราเน่ะเจอมรสุมมาแล้วเท่าไหร่ก็ผ่านมาได้ทุกที ปัญหาคือข้าอยากใช้คุณธรรม
คุณธรรม
แทนการใช้วรยุทธ์
ท่าทางมันร้ายกาจอาจารย์ระวังตัวนะ
สิพี่ใหญ่ไม่ต้องระวังหรอกนะ พี่ดูเจ้าแปดคนนี่สิมันคนไม่ใช่คนชัดๆเนี่ยต่อให้มาพร้อมกันเรายังไม่กลัวเลยนะถ้าให้ข้าแบ่งสรรปันส่วนแล้วก็เรารับไปคนละหนึ่งอาจารย์เอาสี่มันหมอบกระแตแน่นอน
อืม
งั้นเจ้าก็ไปเลยสิ
จิกือเข้าเลย
ดีแต่ปาก รอนี่ละ
สมหน้า
ครับอาจารย์
ไอ้ปากให้พี่รู้
กรุณาชี้แนะด้วย เราจะหยุดแค่รู้แพ้ชนะ เชิญได้เลย
ยายา ว้ายา ยาโอ้ ยาโอ้ย
แต่ปบบ้าอะไรของมันน่ะสันดานมันเจ้าใครเลยนะชอบตะปบลูกเดียวไอ้บ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เยี่ยมที่สุดเลยต้องอย่างนี้สิอาจารย์เราโอ้โห
เยี่ยมมาก
สงบและสงบ
ขอบคุณที่ออมมือ
ออมอะไรกันเด็นไปไกล ท่าแบบอาจารย์ยันโครมกระเด็นไปเลยแฮะปังก็ให้นี่ความไม่เป็นท่าเป็นไงเหมือนไหมฮะ
ท่าน่ะเหมือนอยู่หรอก
อ่าขอบคุณที่ชม
เยี่ยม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 ทำเหมือนเลยพี่
อ่าอ่าไอ้ยาจับพอเข้ามาเวียงเข้าไปตวัดวับเคหัวโป๊กอ่า
เออนี่ไม่ใช่ท่านี้นะอาจารย์ใช้เพลงเตะไร้เงาอย่างนั้นใช่เลย
เตะไร้เงา
นี่มาเข้าไปคู่ซ้อมให้มา
ใช่อย่ายั้งมือนะอัดเข้าไปเต็มที่เลย
ได้มา
จ้า
โอ้ย
จ้าอัพให้
อย่าเสียงไร้เงาไร้เงาจริง
โอ้ยข้าถูกแตะโอ้ย
ไอ้หนู
เยี่ยมมากทำได้เหมือนนะ ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวเลยนะเนี่ย
ขอบใจ
แต่เจ้ายังไม่เข้าท่านะ วันนี้อาจารย์เนี่ยร้ายกาจเหลือเกินเมื่อก่อนนะข้าเคยคิดว่าฝีมือข้าไล่ๆกับอาจารย์แล้วนะแต่ว่าพอดูวันนี้แล้วต้องใช้คำสี่คำบรรยายถึงอาจารย์
สี่คำไหนอ่ะ
ยังคิดไม่ออก
คืนนี้เข้านอนดีกว่าพรุ่งนี้จะได้ดูอาจารย์จัดการกับเต้าหยินนั่นน่ะนะ
ไอ้ไม่ต้องห่วงนะรับรองอาจารย์อัดมันจนแจ้นกลับบ้านเก่าแง่แง่อยู่แล้วอ่ะไม่ต้องกลัว
ใช่แล้ว
อัดจนกลับบ้านเก่าเหรอพวกจะได้ว่าพรุ่งนี้อาจารย์จะชนะง่ายๆหรือไง
นี่ชอบทำเสียเส้นเดี๋ยว
ใช่แล้ว
นี่ข้าเห็นเต้าหยินคนนั้นนะซ่อนกระบี่เอาไว้ในไม้ไผ่รู้เปล่ามันร้ายนะเขาเป็นห่วงอาจารย์อ่ะ
มันก็จริงนะอาจารย์เคยบอกว่ากระบี่ในไม้ไผ่เนี่ยเป็นกระบี่ที่อำมหิต
อาจารย์ไม่ได้ใช้อาวุธมานานจะรื้อไปหรือเปล่า
พูดจางี่เง่าของเรียนมาจะลืมได้ยังไงเล่างั้นข้าให้ลืมวิธีกินข้าวไม่กินได้ไหม
ไม่ได้
เจ้าโง่เอ้ย
อย่าพูดมากดีกว่านะทำงานเถอะเดี๋ยวฝนตกอาจารย์เล่นงานตายเลยแล้วเข้าบ่นอยู่ได้
รีบไปเก็บสมุนไพร ไปเร็วเข้า
ไปไปไป
เดินช้าอีก
กินข้าว
กระบี่ในไม้ไผ่เหรอ วันนี้เรารวยแล้ว
อิงกูจะไปไหนอะ
ข้าจะจะจะออกไปดูว่ามีจดหมายมาหรือเปล่าอะสิ
รู้ได้ไงล่ะแล้วสิบสามเพิ่งส่งจดหมายมาจากเมืองนอกนะอาจารย์เห็นแล้วคงดีใจ
นี่อาจารย์หวงกับน้าสิบสามมารักกันมากนะเขาว่าน้าสิบสามต้องเขียนจดหมายวันละหลายฉบับแน่เขาจะไปดูว่ามีอีกไหม
อิงกูอิงกู จะไปบ่อนแล้วสิไม่ว่า เฟยหง ข้านั่งเรือมาเดือนกว่าแล้วใกล้จะถึงฝรั่งเศสแล้วล่ะ ถึงแม้ที่นี่แดดจะไม่ร้อนอย่างที่คิดเอาไว้ แต่ว่าข้าก็ยังสวมแว่นกันแดดของเจ้าเป็นประจำที่แท้กันออกมาเที่ยวคนเดียวก็สนุกนะ เป็นอิสระไม่มีกังวล ถ้ารู้อย่างนี้ ข้าไม่เอาแต่บังคับเจ้าหรอก ออกมาเที่ยวเองคนเดียวนานแล้ว อ๋อจริงสิ ตอนข้าเขียนจดหมายมานี่ มีฝรั่งคนหนึ่งเขาให้ดอกกุหลาบข้า บอกว่าอยากชวนข้าไปทานข้าวด้วย แต่ว่า ในใจข้าอยากให้เขาเป็นเจ้ามากกว่า คนเราก็หลายจิตหลายใจอย่างนี้แหละ พอเห็นฝนตกก็อยากให้มีแดดแต่พอเห็นแดดเข้าก็อดนึกถึงฤดูฝนที่ฝัวซานไม่ได้ ไม่รู้ว่าตอนนี้ฝนยังตกอยู่ทุกวันหรือเปล่า